กรรมการของรายการ Super10 เนี่ยก็จะมีอยู่สามคนนะครับ ก็คือพี่เสนาหอยนะครับ เกียรติศักดิ์อุดมนาค แล้วก็คุณครูเงาะรสสุคนกองเกต
โอ้
แล้วก็พี่โกติเจริญพรอ่อนละไม้นะครับ ก็เป็นกรรมการที่ทั้งหน้าตาดีทั้งนิสัยก็ดีนะครับ เป็นกรรมการที่ใจดีนะครับ เวลามีเด็กออกมาแสดงศักยภาพในรายการนี้ก็จะคอยให้กำลังใจแล้วก็ ส่งเสริมเด็กไปในทางที่ดีครับผม ขอบคุณครับ
ท่านกรรมการ คือคือผมตั้งเล่นๆแล้วผมก็คาดหวังประมาณหนึ่งแต่เนี่ยเป๊ะมากหัวข้อที่เราจะท้าทายไบเบิ้ลเนี่ยครับทดสอบทักษะการพูด
โอ้ เออ อา
แต่เป็นการพูดแบบไม่ได้เตรียมตัวครับ ให้เข้าใจ ภายในเวลา สี่สิบห้า วินาที ลองดูนะ
ครับผม
คือมีเวลาให้ สี่สิบห้า วิ แต่ถ้าไบเบิ้ลมีคำนำมีเนื้อเรื่องมีสรุปจบได้ก่อนไม่เป็นไรแบบเมื่อสักครู่ลูกเร็วมากเลย
ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยได้เลย
ครับ ครับได้ครับ
แบบเมื่อกี้นะลูกนะ
ครับ
ลองดูนะครับ คำมาครับ ไบเบิ้ลครับตอนนี้คำขึ้นไม่หยุดเลยครับ
หยุดครับ
ไบเบิ้ลครับคำคือคำว่า ความกตัญญู
ความกตัญญูนะครับก็เป็นความ ความดีอย่างหนึ่งที่มนุษย์เราเนี่ยเมื่อมีโอกาสก็ผมก็ก็อยากจะให้ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นกตัญญูต่อพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจนโตป้อนข้าวป้อนน้ำเรามาตั้งแต่ยังเล็กกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ที่ได้ อบรมสั่งสอนวิชาความรู้ให้เรามีแบบ ให้ถูกในกฎระเบียบวินัยกตัญญูต่อผู้มีพระคุณที่ทำให้ ช่วยเคยช่วยเหลือเราในยามที่มันทุกข์ยากแล้วก็กตัญญูต่อผืนแผ่นดินไทยที่ทำให้เรามีที่อยู่ทำกินมีที่อยู่อาศัยมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับนี่นี่เป็นบทฝึกที่ยากนะครับ
ครอบคลุม นี่คือ เอ็ม ยู ที เลยนะคะ
ใช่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 
โอ้โห
เขาเรียงความคิดได้นะหนึ่งสองสาม
คือคือไม่ใช่แค่เขา เขาพูดได้อะแต่เรื่องที่เขาพูดเนี่ยครับมันมีโครงสร้างของเรื่องด้วย
ค่ะ มันเป็นประโยชน์ใช่